ไททันสติปัญญาทั้ง 9 มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย 1. ไททันบรรพบุรุษ ไททันบรรพบุรุษนั้นเป็นไททันตัวแรก ที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของสายเลือดราชวงศ์ ผู้ที่ครอบครองพลังนี้จะมีความสามารถในการสร้างและควบคุมไททันตัวอื่นๆ อีกทั้งยังสามารถถ่ายทอดความทรงจำด้วยการสื่อสารทางจิตได้ ซึ่งเป็นพลังที่เอเรนใช้การก่อพิภพคำรามตอนสงครามท้ายเรื่อง 2. ไททันเกราะ เป็นพลังของตัวละครลูกรักของคนเขียนอย่างไรเนอร์บราวน์โดยไททันชนิดนี้จะมีความสูง 15 เมตร หน้าตาคล้ายคลึงกับมนุษย์ มีเกราะหนาเสริมไปทั้งตัว ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันการจู่โจมได้อย่างดี มีจุดอ่อนอย่างเดียวคือหลังคอ ซึ่งเป็นข้อต่อที่ไม่มีเกราะโดยธรรมชาติ 3. ไททันจู่โจม เป็นพลังไททันที่เอเรนเยเกอร์ได้ครอบครองไว้ ซึ่งซีกเยเกอร์ได้อธิบายว่าไททันจู่โจมคือพลังที่อยู่เหนือกาลเวลา เพราะมีความสามารถในการควบคุมเส้นเวลาต่างๆ โอ้โหโคตรโกงเลย ทั้งยังสามารถแทรกแซงอดีตและอนาคตได้ ไททันจู่โจมมีความสูง 15 เมตร มีลักษณะเด่นคือโครงร่างมีแต่กล้ามเนื้อ ซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังไททันคนก่อนหน้าพระเอกก็คือเอเรนคูเกอร์ ก่อนที่พลังนี้จะถูกส่งไปต่อที่กริชา และผ่านมาถึงเอเรนเยเกอร์ในที่สุด 4. ไททันสัตว์ป่า ไททันที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายสัตว์ร้าย เจ้าสัตว์หน้าขนคู่แค้นรีไวซึ่งพลังไททันจะแสดงลักษณะของสัตว์ต่างๆ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ โดยของซีกเยเกอร์จะมีรูปร่างคล้ายลิง มันมีพละกำลังอันน่าเกรงขาม และมีทักษะการขว้างของอย่างแม่นยำ พร้อมกันนั้นยังมีพลังทำลายล้างอันยอดเยี่ยม ในการต่อสู้ของเขตชิกันซินะ หน่วยสำรวจส่วนใหญ่ก็ถูกกวาดล้างด้วยหินที่ถูกปาขว้างมาจากไททันสัตว์ป่า 5. ไททันเกวียน เป็นพลังไททันที่มีความถึกที่สุดใน 9 ไททันสติปัญญา โดยไททันเกวียนจะเดินสี่ขา สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยาวนานโดยไม่หยุดพัก ซึ่งความถึกนี้เองทำให้กองทัพมาเลใช้ประโยชน์จากไททันเกวียน โดยนำอาวุธหนักในสงครามมาติดไว้ที่หลังของไททัน เช่นชุดเกราะต่อสู้ แท่นปืนกลเคลื่อนที่ และบรรทุกสินค้า ในแง่ของจุดอ่อนไททันเกวียนมีการป้องกันที่ต่ำกว่า และคืนสภาพได้ช้าเมื่อเทียบกับไททันอื่นๆ 6. ไททันมหึมา เป็นไททันที่มีความสูง 60 เมตร เป็นที่น่าจดจำของผู้คนเพราะไททันมหึมาถูกใส่เป็นภาพในโปสเตอร์ของการ์ตูน และโปสเตอร์อนิเมะ โดยผู้ครอบครองอย่างแบโทโฮเวอร์ก็ได้สร้างความแค้นให้กับหลายตัวละคร เพราะเขาเป็นคนที่พังประตูวอลมาเรียด้วยการเตะเพียงครั้งเดียว ไททันมหึมายังมีความสามารถพิเศษในการควบคุมไอน้ำที่ปล่อยมาจากร่างกาย ซึ่งสร้างความร้อนแรงจนเผาไหม้ได้เลย แถมยังทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้ถูกทำร้ายไปด้วย ด้วยกระบวนการนี้ทำให้สมาชิกของหน่วยสำรวจจำนวนมากเสียชีวิต ในระหว่างการรบที่เขตชิกันซินะ 7. ไททันหญิง หนึ่งในไททันสุดคลาสสิกของเนื้อเรื่อง ที่หายหน้าไปนานก่อนจะโผล่มาอีกทีก็ท้ายเรื่องเลย ไททันหญิงมีพลังรูปแบบเดียวกับไททันบรรพบุรุษ และไททันสัตว์ป่า นั่นคือสามารถสร้างเสียงคำรามเพื่อดึงดูดไททันตัวอื่นให้เข้ามาหาตัวได้ อีกทั้งไททันหญิงยังเป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแกร่ง เมื่อผนวกกับฝีมือการต่อสู้ของผู้ครอบครองอย่างแอนนี่เรออนฮาร์ตก็แทบจะทำให้ไททันหญิงมีพลังที่สูงขึ้นไปอีก แถมไททันหญิงยังสามารถหุ้มผิวหนังด้วยการเปลี่ยนเป็นผลึกคริสตัลซึ่งทำให้อะไรก็ตามที่โจมตีใส่ผลึกก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆเลยล่ะ 8. ไททันกราม ก็ตามชื่อของมันเลย ไททันประเภทนี้มีชุดขากรรไกรอันทรงพลัง ที่สามารถฉีกเกือบทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ผลึกคริสตัลสุดแข็งแกร่งนี้ก็ตาม และแม้ว่ามันจะตัวเล็กกว่าไททันประเภทอื่น แต่มันก็มีความว่องไวมากเช่นกัน โดยปัจจุบันฟอลโกไกเป็นผู้ครอบครองพลังนี้อยู่ และอันดับสุดท้ายอันดับ 9 ไททันค้อนสงคราม ไททันสุดแข็งแกร่งอันเป็นสมบัติของตระกูลไทเบอร์ มันปรากฏตัวใน Attack on Titan Final Season โดยเหตุที่ถูกเรียกว่าค้อนสงคราม นั่นเป็นเพราะมันสามารถสร้างผลึกคริสตัลและอาวุธได้ตามใจนึกของผู้ใช้ โกงชิบหาย แต่ถ้าหากใช้พลังงานนี้อย่างต่อเนื่องก็อาจทำให้ผู้ใช้หมดเรี่ยวแรงได้เลย นอกจากนั้นไททันค้อนสงครามยังสามารถถอดศูนย์ควบคุมออกจากท้ายทอยได้ จะโกงไปแล้วนะ โดย host จะเชื่อมต่อไททันผ่านสายอีกทีนึง ขอบคุณเว็บแบไตสำหรับข้อมูลในการทำคลิปนี้นะครับ แล้วทุกคนล่ะ ชอบไททันตัวไหน ประเภทอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อย